หลายคนยังนึกว่านึกว่าฮวงจุ้ยมัน มันเอ่อใช้ได้กับทุกคนนะบางสถานที่อ่ะ บ้านบางหลังเนี่ยนายกอไก่อยู่รวยนายขอไข่อยู่เจ๊ง นะ บางชัยภูมิเนี่ยฝังพ่อแม่คนนี้รวยฝังพ่อแม่คนนี้ตายยกครัวก็มี นะ เวลา ถ้าเป็นลักษณะนี้แปลว่าเขารู้ไม่ลึกรู้ไม่จริง ซินแสที่ทำให้รู้ไม่ลึกรู้ไม่จริง ดังนั้นก็ต้อง ต้องหาคนที่ทำเป็นได้จริงๆไปใช้งาน นะครับ บางทีเนี่ยนึกว่าซื้อเพราะแรงเชียร์เชียร์อยากรวยอยากหายป่วยแต่พอไปทำปุ๊บซวยหนักเข้าไปอีก ที่ดีแม้ถูกดวงผิดฤกษ์ก็ซวยได้บางทีมันซวยก่อน สี่ห้า ปีนะ กว่ามันจะแก้ได้นี่ก็เละไปแล้วนะครับ มันเราทำฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้ทำเพราะแรงเชียร์ จ่ายค่าซินแสไม่ได้จ่ายเพราะว่า โปรไฟล์ที่มี production ตัดต่อให้คุณต้องดูที่ฝีมือ ดูฝีมืออย่างเดียวไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยคำโฆษณาช่วยไม่ได้ นะครับ